สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกๆคนนะคะ มาพบกับนัดที่ช่องอะไรดีที่ฝรั่งเศส Nat France นะคะ วันนี้ นัดจะมา เล่าสู่กันฟังในเรื่องของ การจองคิวต่อการ์ดเดอเซจูนะคะ การ์ดเดอเซจูก็คือการ์ดอยู่อาศัยในฝรั่งเศส ทำไมนัดถึงมาพูดเรื่องนี้ นั่นเป็นเพราะว่าช่วงที่ผ่านมามีหลายคนมากๆเลย ส่งข้อความมาหานัดว่า ต้องจองคิวต่อการ์ดเดอเซจูแต่จองไม่ได้นะคะ แล้วก็ ใน ช่วงสถานการณ์ ตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปีนี้ที่มีการแพร่ระบาดของโควิด -19 การทำงานของทาง Perfect โดย ส่วนใหญ่นะคะ ก็คือว่าเขาจะไม่เปิดออฟฟิศให้เราเข้าไป จะต้องมีการนัดหมายไม่ใช่เฉพาะ Perfect นะคะ รวมทั้งกระทั่ง Mairie หรือสถานที่ราชการต่างๆเนี่ย อย่างที่ผ่านมาสมัยก่อนเลย ที่ Mairie เนี่ย Mairie นะคะ ออกเสียงแบบนี้นะคะ ก็คือถ้าจะไปต่อพาสปอร์ตลูกหรือไปทำอะไรต่างๆเนี่ยที่ผ่านมานะคะ ก่อนโควิดเนี่ย เราสามารถ walk in เข้าไปได้เลย แต่พอเป็นช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโควิด -19 เจ้าหน้าที่ของรัฐก็เปลี่ยนรูปแบบของการเข้าไปติดต่อราชการ โดยการจะต้องนัดหมายก่อนล่วงหน้าทาง Mairie ถ้าไปติดต่อ Mairie อาจจะโทรศัพท์เข้าไปเพื่อนัดคิวจองคิว แต่ถ้าเป็น Perfect เขาปรับเปลี่ยนรูปแบบให้เป็นการทำการนัดหมาย ที่เว็บไซต์นะคะ คือนัดเนี่ยไม่ได้เก่งเลยนะคะ ไม่ได้เก่งนะคะ เพียงแต่ว่าการที่เราอยู่ประเทศฝรั่งเศสมาเกือบ10 ปีแล้ว เราก็เรียนรู้ที่จะเอาตัวรอด ให้ได้นะคะ แล้วก็อันไหนที่นัดไม่ได้ นัดก็จะ search Google หรืออะไรอย่างนี้ก็ว่าไปนะคะ เพียงแต่ว่า แล้วก็ถ้ามีคนถาม นัดก็จะพยายามช่วยหาข้อมูลถ้านัดมีเวลา คราวนี้ทำไมนัดถึงจะมาอธิบายในเรื่องของการจองคิวต่อพาสปอร์ต เพราะว่า นัดอยากให้ทุกๆคนทำเองได้ทำเองเป็นนะคะ ถ้ามันยาก ก็เปิด Google เอาก๊อปคำแล้วก็ไปแปล หรือว่า ให้คนมาช่วยแต่พยายามทำเองก่อนทำเองให้มากที่สุด คราวนี้ นัดจะพามาดูนะคะ ให้เราเนี่ยเวลาเราจะต่อการ์ดเดอเซจู นัดจะพาทำนะคะ ให้ไปที่ Google เลยนะคะ สักครู่นะคะ ให้ไปที่ Google แล้วก็พิมพ์คำว่า Renouvellement นะคะ Renouvellement นี่นะคะ จริงๆ อันนี้เป็นเพราะว่านัดเคยทำการ search ไว้แล้วนะคะ จึงเห็นข้อมูลแบบนี้ R E R นะคะ Renouvellement นะคะคำนี้ก็เหมือนกับภาษาอังกฤษความหมายเดียวกันกับคำว่า renew นะคะ แปลว่าทำใหม่อีกครั้งนะคะ Renouvellement Titre de séjour นะคะ titre นะคะ T I T T R E Titre de séjour คราวนี้ พิมพ์คำนี้ และเราเมืองเราขึ้นกับ préfecture เมืองไหนให้เราใส่เมืองนั้น เคสของนัดอยู่ที่ Melun นะคะ Melun นะคะ Melun น็อตก็พิมพ์แบบนี้ละค่ะ คราวนี้เราก็ต้องไป search หาว่าเคสเราเนี่ย เราการ์ดใกล้หมดนะคะ บางเมืองต้องจองคิวล่วงหน้าก่อนการ์ดหมด 2 เดือน บางเมือง 3 เดือนนะคะ ให้เราต้องรู้ว่าของเมืองเราเนี่ยต้องจองล่วงหน้ากี่เดือน ถ้าจองเมื่อการ์ดหมดอายุแล้ว เราจะเสียค่าปรับนะคะ ถ้านัดจำไม่ผิดค่าปรับประมาณ 180 ยูโรค่อนข้างแพง โอเค เมื่อเรา search แล้วนะคะ เราก็จะเห็นแหละ พอ Rendez vous แล้วเป็นชื่อเมืองเราเนี่ยนะคะ เห็นไหมคะ สีแดงเนี่ย Melun เนี่ยนะคะ Melun เนี่ยนะคะ เป็นเมืองที่นัดจะต้องไปต่อการ์ดเดอเซจูนัดก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ เดี๋ยวนัดจะทำให้ดูเขตนัด แล้วก็เขตนัด แล้วก็เมื่อวานมีน้องมาถามเขตมองโปริเยนะคะ แล้วก็เคยมีคนเคสถาม เคยถามการจองคิวต่อการ์ดที่นีสนะคะ น่าจะทำให้ดู3เมืองนะคะ3 préfecture อันนี้เขาบอกว่า โอเค ข้างบนสุดเนี่ยค่ะ เขาบอกว่า Prends rendez-vous นะ อ่านไปดูเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ คราวนี้เคสเราเข้าข่ายแบบไหน ตรงนี้ให้เราดู อันนี้โดยส่วนใหญ่จะอยู่ในข่ายนี้นะคะ Renouvellement d'un titre de séjour temporaire แล้วก็ เนี่ยนะคะ แล้วก็ pour résidents สำหรับคนที่อยู่ในเขต Melun โพแวงแล้วก็ฟงเตนโบนะคะ นัดก็คลิกเข้าไป คลิกเข้าไป เขาก็มีข้อความให้เราอ่านนี่แหละค่ะ เพื่อที่จะอันนี้นะเป็นการ ขอต่อการ์ดเดอเซจูของเขต Melun โพแวงฟงเตนโบนะ อ่านเข้าไปนะคะ เราก็อ่านอ่านอ่าน จน ไปถึงนะคะ เนี่ยค่ะ ข้างล่างเราจะเจอช่องเนี้ยนะคะ ช่องสี่เหลี่ยมเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ให้เราติ๊กถูกตรงนี้นะคะ แล้วก็กดเข้าไปว่าเราเลือกที่จะ Rendez vous ค่ะ แบบนี้นะคะ โอเค วันนี้ระหว่างที่นัดทำให้เพื่อนๆดูเนี่ย โชคดีมากๆเลยนะคะ ก็คือมีคิวว่างนะคะ นี่นะคะ เขาบอกว่า ถ้ามีสีแดงนี่ก็คือว่างนั่นแหละนะคะพอดีตานั้นมองไม่ค่อยเห็น แล้วคราวนี้เขาก็บอกว่าโอเคให้เราเลื่อนลงไปนะคะ ใครอยู่เขต Melun แล้วก็กำลังจะจองการ์ดเดอซิจูนี่รีบเข้าไปตอนนี้เลยนะคะทำพร้อมๆนั้นเลยนะคะ แล้วก็étape suivante นะคะ นี่เห็นไหมคะ โชคดีจริงๆเลยนะคะ <laughs> ที่มีคิวว่างพอดี เนี่ยเห็นไหมคะ เขาก็จะมีขึ้นมาเลย ว่า ให้เราเดี๋ยวนะคะ เลื่อน choix นะคะ d'une page horaire นะคะ ให้เราเลือกไปเลยนะคะ ว่าเราอยากได้วันไหนเวลาไหนนะคะ เนี่ยนะคะ ดูสิถ้านัดขยายหน้าจอจะเห็นไหมคะ นะคะ ขยายหน้าจอนะคะ อันนี้ complet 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 ถ้าตรงไหนที่มันเขียนว่า libre นะคะ อันนี้แปลว่าว่างนะคะ แปลว่าว่างว่างว่างนะคะ คราวนี้น่าเสียดาย นัดไม่มีการ์ดเดอเซจูนะคะ ตอนนี้นัดได้สัญชาติฝรั่งเศสแล้ว นัดไม่สามารถทำการจองได้นะคะ ไม่รู้จะจองให้ใครนะคะ ก็คือโอเค สมมติเราอยากได้คิวนี้นะคะ ก็คือเดี๋ยวนะนัดจะลองกดเข้าไปนะคะ 10:50นะคะ เนี่ยนะคะ 10:50เพื่อนๆเห็นใช่ไหมคะ 10:50 วันที่ 19 อูดนะคะ 19 August 19 สิงหาคม เวลา 10:50 นะคะ ให้เรากดคลิกเข้าไป นะคะ ข่าวนี้ ตื่นเต้น อ่านข้อมูลเนี่ยเขาบอกนะคะว่า ตอนนี้เนี่ยโอเคเขาจะบอกรายละเอียดของการจองเนี่ยแหละค่ะว่าเป็นวันพฤหัสที่ 19 สิงหาคม 2021 เวลา 10:50 ถึง 55 โอเคฉันจะ valider นะฉันไม่ใช่ robot นะคะ แล้วก็คลิกไปที่ step ต่อไปนะคะ คราวนี้นัดทำต่อได้ไม่เยอะแล้วนะคะเพราะว่านัดไม่มีข้อมูลของการจอง เนี่ยค่ะเขาบอกข้อมูลว่าเป็นวัน พฤหัสที่ 19 เวลา 10:05 นถึง 10:55 น.ให้ใส่ชื่อนะคะให้ใส่ชื่อเราลงไปแล้วก็นามสกุลแล้วก็อีเมล address แล้วก็ confirm email address นะคะ แล้วก็ ตรงนี้เนี่ยเราอยู่เมืองอะไรนะคะให้เราเลือกนะคะแล้วก็วันเดือนปีเกิดหมายเลขอันนี้หมายเลขของ การ์ดเดอเซจูร์นะคะให้เราไปดูนะคะถ้าใครไม่ทราบเนี่ยให้ search คำว่า numéro R G D R E F ว่าให้ว่าดูที่ตรงไหนใน Google เขามีบอกล่ะค่ะ แล้วก็ วัน la date de fin de la validité นะคะก็คือวันที่อายุบัตรสิ้นสุดนะคะแล้วก็ code postal แล้วก็กด step ต่อไปนะคะ แล้วก็คือทำตาม step ไปนะคะนั้นไม่มีเคสตัวอย่างให้ดูนะคะก็แบบนี้แหละค่ะแล้วก็พอทำได้ก็จะมีอีเมล confirm มาที่อีเมลเรานะคะว่าเราได้ทำการนัดหมายกับทาง Prefecture แล้วนะคะ คราวนี้อันนี้เสร็จสำหรับเคสของเขต Melun นะคะ และก็ไม่ใช่ว่าทุกครั้งที่เข้ามาจะโชคดีแบบนี้นะคะหลายๆครั้งที่นัดกดให้เพื่อน จะไม่มีคิวว่าง ก็คือต้องเข้ามาบ่อยๆ เพื่อที่จะดูเช็คเรื่อยๆนั่นแหละค่ะนะคะ คราวนี้ นัดจะ ไปลอง search เมื่อวานน้องที่รู้จักถามมานะคะว่าอยากจองคิว ทำการ์ดเดอเซจูร์ของมงปริเย่ทำยังไงนะคะอันนี้ก็ลองดูนะคะนัดพิมพ์ไว้แล้วนะคะ Renouvellement Titre de séjour Montpellier นะคะ พอเจอแบบนี้ ก็พอ search แล้วนะคะก็จะเจอหน้าจอแบบนี้แหละนะคะ ก็ไปที่prendre rendez-vous กดเข้าไปนะคะ คล้ายๆกันเลยค่ะ คือหลักๆ เราก็จะเข้าใจคำว่า Renouvellement แปลว่าเป็นการทำใหม่นะคะ Titre de séjour ก็คือการ์ดเดอเซจู Prendre rendez-vous prendre un rendez-vous ก็คือทำการนัดหมายนะคะ คราวนี้ก็ต้องมาอ่านดูแหละค่ะ ว่าเราจะ rendez-vous อะไร เดี๋ยวนะคะ ดูแถบซ้ายมือ เดี๋ยวนะคะ